Still in sight.
Placing swarm grenade. Bomb buddy out. Reload. Enemy spotted.
โอเค
Reload.
โอเค มัวแต่พูด ลืมดูเลย
Cutting their vision.
โอเค
I have the spike.
เธอไม่ได้แม่นตลอดหรอกเลน่า จุดเดิมเนี้ย นั่นไง
You're nothing.
คนมันอยากได้มันก็ต้องมาผมว่า
Countdown in 4.
Last player standing.
They will cower! The hunt begins!
เฮ้ย ทำไมเหลือคนเดียววะ
30 seconds left. One enemy remaining. 10 seconds left.
ไม่ทันฮะ เฮ้ย ทันว่ะ
สุดยอดเพื่อนสุดยอด
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมา วันนี้เราอยู่ใน Valorant ครับผม อยู่กับผม Cat Order ครับ ห่างหายกันไปนานนะกับเสียงนี้ ยังไงก็เหมือนเดิมฮะ ลงแรง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันด้วย ยังไงก็เผื่อจะคิดถึงกันนะฮะ เพราะว่าปกตินี่ผมเล่นผมจะไม่ค่อยใช้เสียงเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่มีสมาธิเท่าไหร่ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็วันนี้กลับมาเล่นแล้ว กลับมาลงคลิปโดยที่แบบมีเสียงพากย์ให้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไป ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านสนุกนะครับผม ไป
Take the girl out of Salvador, but you'll never take the girl out of Salvador.
มาฮะ เราได้เป็นฝั่งที่บุกก่อนเนาะ วางระเบิดก่อนในด่านนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเซตของก่อน อึ๊บ เอาเป็นนี้ด้วยกัน ตัวที่ผมจะมาฮะเป็น Reyna ตัวประจำผมเลย ผมเล่นบ่อยมาก แล้วก็ตอนนี้ที่ผมยังไม่อยากจะอัดลง เพราะว่ามันแรงมันตกอะฮะ มันเจอแต่แบบหลุดบ้าง หรือว่าไม่เล่นบ้าง โยนเกมบ้างเงี้ย มันเจอแบบนี้บ่อยฮะ มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะน่าเบื่ออยู่บางที เลยไม่อยากจะลงเท่าไหร่ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมกัน
Placing sentry.
แล้วก็หวังว่าจะไม่เบื่อกันนะฮะ ไป ผมเป็นคนเล่นเกมไม่เก่งเท่าไหร่หรอก แต่ก็หวังว่าจะสนุกกันนะฮะ ไปฮะ บุก B
Reloading.
ฝั่งนู้นมีโซวาด้วยนะ ฟีนิกซ์ด้วยฝั่งนู้นอะไปไหม ไปไหมฮะ โดนแล้ว มิดโดนแล้ว มิดโดนอีกแล้ว อะไรวะน่า โอ้แม่นจัด
Last player standing.
เก็บเอสปะเนี่ย เฮ้ย ทีเดียวล่วงเลยฮะแม่นมาก อะไรวะ ไปฮะตาแรกเราโดนวะ <laughs> โดน Reyna เมื่อกี้ยิงแม่นมากฮะ เข้าหัวนัดเดียวลงไปนอนเลย ดูดิ เจ็บจัดโอ้โห อย่างแม่น โอเค
Grenade out.
Still in sight. Reloading.
โหมา วางก่อนวางก่อนแพลน
Alarm bot out. Plant. Turret out.
Still in sight.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เกือบละ
Here. Found them. Reload.
เกือบปะ
Enemy spotted.
เกือบฮะเดี๋ยว Reyna กับโซว่า
Enemy spotted.
One enemy remaining.
โอเค Reyna นอน โซว่าอยู่บน
Here. Enemy spotted. Reloading. Reloading.
ปืนไหนวะ ไปฮะบุกต่อ ตอนนี้ได้เป็น 1-1 อยู่ฮะ มาดูกันว่าจะไหวไหมกลับมาที่เดิมฮะจุด A
Reload. Enemy spotted.
โอเค
Reload.
ไม่รู้จะวาร์ปมาทำไม
Cutting their vision.
ได้นะ โอ้โห
Swarm grenade out.
Our spike is down.
อันนี้เขาแม่นเกินบางที
Accuracy.
โอเคได้อยู่
Placing alarm bot.
น่าจะมาจากด้านบนนะ
Spike planted.
ด้านบนจริงด้วยฮะ โซว่ากับฟีนิกซ์อยู่ข้างบน โอ้โหไม่น่ารีบออกไปเลย วางอันนั้นดิ ไอวอล ไอวอลดิไอวอล เออนั่นแหละ กว่าจะเป็นงาน ออกด้านนี้ save ฮะ save ไว้ save ไว้ยังไงก็ได้ ถ้ายัง save อยู่นะ ผมว่า
Last player standing.
โอเค ยังไงกู้ไม่ทันละเข้า phase 3ละ 2-1
Clutch.
มาฮะท่านผู้ชมผมได้ skin ใหม่มาหมดตังค์ <laughs> ได้ skin ใหม่สวยอะ skin นี้ผมชอบเลยอยากได้มากเลย ผมเล็งไว้ตั้งนานแล้วว่า skin นี้จะมาเห็นในเว็บ โฆษณามาโอเคเซนส โอเค มัวแต่พูด ลืมดูเลย
Cutting their vision.
อยู่ไหนวะ
Still in sight.
ซ้ายหรือขวา อยู่ไหม อู้ ผมมองไม่เห็นได้ไงวะ
Enemy removed.
เต็มหัวเลยลืมดูข้างหลัง
Alarm bot out.
<laughs> ร้องอู้เลยเมื่อกี้ เฮ้ย แต่ 2-1 นะแพลน เอ้าทำไม
Enemy spotted. Reload.
ไม่เข้าใจป่ะ
Last player standing.
จังหวะแบบนี้ไม่น่าเล็งนะฮะ คือรู้อยู่แล้วว่ามาทางเนี้ย มาฮะต่อดีกว่า 2-2 ว่ะ แต่ไม่น่าเล็งเมื่อกี้ เสียดายมากเลย โอเค
Perfect.
I have this
เธอไม่ได้แม่นตลอดหรอกเลน่า ใครเร็วกว่าได้เปรียบฮะ เกมนี้
Careful.
ไม่มีหรอก ไม่มีหรอก <laughs> อยู่บนอยู่บน
Enemy spotted.
มาตีมา ชุบชุบ
Your duty is
ชุบคิวจอย
Last player standing.
ชุบคิวจอยด้วย กว่าจะยิงโดน
One enemy remaining.
โอเคอีกตัวนึงโอเมนโอเมน
Go, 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 go.
แม็กหมด รีบไปไหน
Take him down.
3-2 ฮะแต่ยังพอตามได้อยู่นะ ผมซื้อ skin มา skin เดียวด้วย
Placing sentry.
ตังค์หมดแล้ว สแกน ปัด
Reloading.
เลน่ามาวะ หมดแล้วมั้งตัง
Reloading. Here comes the party!
ยิงเข้าไปในรู น่าจะแอบแล้ว
Satchel out. Enemy spotted.
อยู่ปะอยู่ปะ
Cutting their vision.
Reloading. Too slow.
คือเพื่อนอยู่เยอะแต่ไม่มีใครสนับสนุนตอนยิงเลยวะ
Reloading. Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
โอเคถูกทาง
Reloading. Placing swarm grenade.
ถูก
Swarm grenade out.
คือ จังหวะนี้มันควรจะไป A อะ
Placing alarm bot. Kill my bot.
A please
Bot coming back.
A A What the fuck man
30 seconds left. Last player standing.
เนี่ยจังหวะแบบนี้ไม่น่าเข้าไปออนะฮะแบบ มันไป A ได้เลยในจังหวะแบบเนี้ย เห็นปะ คือมันขึ้นไป A ได้แล้วไปออมิดทีเดียวก็ตายหมดเลยคราวนี้ ต่อดีกว่าฮะ 2-4 วะ ห่างอยู่ อันตราย อยู่เนี่ย คือเลสซี่ไปไหนอ่ะโอ้ ยอมใจ เธอไปไหนของเธอ
Here.
อยู่
There.
อันตรายฮะ
Turret out.
เช็คเช็คเช็ค ไปไม่ได้ว่ะ โดนขังแล้วฮะขังด้วย skill เพื่อนตัวเองด้วยแล้วขัง
I've got your trail.
เรียบร้อย ulti มาละ ulti สกายมา
Reloading. Reloading.
น่าจะอยู่นี่นะผมว่า
Still in sight.
โอเค ดีช่วยโอเมนได้อยู่
Healing you.
โอเค
Reload.
รีบรีบฮะรีบรีบรีบ
Here.
เข้ามิดได้นะเข้านี้ได้เข้านี้ได้
30 seconds left.
นั่นไง โอเค
Reloading.
เข้าได้อยู่ฮะเข้าได้อยู่
Countdown initiated.
สวย
Reloading.
ฟีนิกซ์กับสกาย
Spike planted.
Placing sentry.
ใครบอกแผน B วะ
Grenade.
โอเคดัก คือมัน ice wall ไปก็จบแล้วเมื่อกี้ คือจังหวะที่เข้าฮะให้เสก ice wall ไป ice wall ดักทางนู้นอะสกายมาทางนี้
One enemy remaining.
โอเคเหลือสกาย
Cutting their vision.
อยู่ไหม ไม่อยู่ก็ถอยฮะ เราได้แล้วจังหวะนี้ สวยอยู่ ผมว่าน่าจะเข้า A ได้อีกสักรอบนะ 3-4 ป่ะ มาป่ะ จุดเดิมเนี้ย นั่นไง คนมันอยากได้มันก็ต้องมาผมว่า <laughs> ด่าเราซะ โอ้โหเลส แรงก็สูงไม่น่ารีบห้าวเลยเธอ
Still in sight.
Go on my mark. Reloading.
Still in sight.
โอเค
Enemy spotted. Alarm bot.
วางก่อน
Placing swarm grenade.
แรงก็สูงนะเลส
Spike planted.
ไม่น่ารีบ อันติปุ๊บมันยิงปั๊บเลย
Last player standing.
อู้โดน อะไรของมันวะ ดูเล็งเข้า
Sorry.
What ทำอะไรอ่ะ <laughs> คือในจังหวะที่เข้าได้เมื่อกี้ ไปคนเดียวตายคนเดียวฮะเลส บ่อยมากอ่ะน่าเสียดายว่ะ Walk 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 โดน ตาย ตาย ตาย
Last player standing.
โอ้โห ยอมใจไทยทั้งผอง โอเค อีกสองตัว ปาฏิหาริย์มีปะวะ ปาฏิหาริย์ไม่มี มีแต่ คือจับสกรีนใหม่ปุ๊บตายเลย <laughs> ขอให้ได้ มันกันระเบิดอยู่แหละ อยู่ในรูนี่แหละ คือ เดี๋ยวนะ ผมนำเหรอ เอ้ย ไม่ใช่สิ ผมแต้ม ฮิวที ฮิวลิง ฮิวลิงมี
Enemy spotted. For you.
แต้ง อย่านะ โอเมน โอเมน โอเมน
Spike carrier alarm
โอ้ ทีมผมนิ่งมากอะ นิ่งแบบนิ่งเลยฮะ ไม่ทำอะไรเลย ฟินิกซ์หลุด โอเค สวย เหล็กตัวเหล็กสองตัว สกาย สกายกับ อย่าประมาท อย่าประมาท
One enemy remaining.
โอเคเหล็กโซว่าตัวเดียว
Enemy spotted. Let me just
เอ
wipe your fire.
อ
Reloading. Get up.
Cutting their vision. Out of charges.
อยู่นี่ อยู่นี่
There.
มาแล้ว มาแล้ว
My ult's not ready.
30 seconds left.
Placing sentry. Placing swarm grenade.
Too rich.
One enemy remaining.
หลัง พลาดว่ะ เสียดายสกายตัวเดียว เหมือนเลสซี่เขาไม่ค่อยตั้งใจเล่นเท่าไหร่นะ คือแบบเล่นๆหยุดๆเล่นๆหยุดๆประมาณเนี้ย4-6 ฮะ ก็สวยดีนะสกรีนนี้ ถึงไม่มี
เฮ้ เรน่า
What
คนไทยเปล่า
What I am China China ตกลงอยู่ China ปะ
ใช้หน้าเท้าเหรอ
<laughs> แต่เป็นเล่นไป
Swarm grenade out.
เอาละเจอคนไทย ตายเลยสิ
Eliminate.
ทำอะไรเนี่ย เข้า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 
Your duty is not
เข้าเข้า
Feeling sight.
So what I miss? Placing swarm grenade. Reloading. Swarm grenade out.
Cutting their vision.
Turret out.
Last player standing.
They will cower! The hunt begins!
เฮ้ย ทำไมเหลือคนเดียววะ
30 seconds left. One enemy remaining. 10 seconds left.
ไม่ทันฮะ เฮ้ย ทันว่ะ
สุดยอดเพื่อนสุดยอด
<laughs> ตกลงว่าคิดว่าผู้คนนี้เป็นผู้หญิงไหมฮะ เสก
ทำไม
ตกลงอยู่ตรงไหนเนี่ย เช็คเช็คฮะ เช็ค เมื่อในทีมมีผู้หญิงเช็คเช็ค
อะไรตบยุง
ตกลงไม่ใช่ตบยุง
ใต้ใต้อยู่ใต้
ใต้บ้าน
ไต้หวัน
<laughs> มีเล่นด้วยนะพอละ เลิกจีบ ไม่เอาไม่เอา
มิดทู
ไอวอลปิดมิดไป
Bomb buddy out. Reloading.
ไอวอลปิดมิดไป
Cutting their vision.
Still in sight.
<laughs> ไอ้เหี้ยเปลี่ยนแม็กอยู่เลย
Here.
อยู่นั้นอยู่นั้น เอเอเอ อยู่ตรงโค้งอยู่ตรงโค้ง
One enemy remaining.
Opponent killed.
30 seconds left.
เวลายิงอย่าเดินเวลายิงอย่าเดิน
Last enemy taken out.
เออนั่นแหละเวลายิงอย่าเดิน เจ็บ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  please please healing please
Healing you.
What ฉันอยู่นี่
มันบังมันบัง
อ้า เอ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 
รอ 40 วิ
Spike planted.
Still in sight.
Placing alarm bot.
เฮ้ยตึงวะจะตายก็จะตายบางที ไอคนเราก็จะตายนั่นไง
Last player standing.
save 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 โอ้เซ็งวะ โอเค
One enemy remaining.
โอเค โอเมน
Your duty is not over.
โอเมนอยู่นี่
See what I mean?
โอเคสวย
I will not die here. Reloading. Blasphemous.
ไว้ใจอะไรไม่ได้เลย ได้หนึ่งเสียหนึ่ง ไปเอกันหมดแล้ววะ ถ้าเลสซี่มัน ไอ้นั่นอะ อันติไปนี่ได้เลยนะแม่นแม่นไป เฮ้ยยิงอะไรวะ ยิงลมไปแล้ว โอเค สวยอยู่
Countdown initiated.
สวยนะคิวจอยเล่นดีนะฮะ ติดไหม ติดหนึ่งคน ติดหนึ่งคนโอเค
One enemy remaining.
สวยเหลือเลน่าเลน่า เลน่าหาย
Reloading.
โอเค มันเอาระเบิดแน่นอนมันไปเอาระเบิด มันวิ่งแล้ว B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 
The hunt begins.
30 seconds left.
ยังจะมาเหรอวะ เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอ
Last player standing.
เฮ้ยมันหายตัวไป ผมว่าคิวจอย เละว่ะ
Alarm bot I killed my bot.
วางไม่ทัน ฆ่าคิวจอยไม่ได้ด้วยโอเคคิวจอยสวยว่ะ สวยอยู่
One enemy remaining.
โอเคเหลือเลนะตัวเดียวเข้าเลยชาร์จชาร์จ อยู่ไหนวะอยู่บนโอเค ปลดบอมปลดบอม สวยว่ะ อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกทำงานเป็นทีม โอ้โห
Turret out. Shame. Love explosions.
Very nice.
มาฮะเกมตัดสินฮะ12-8 จะไปต่อหรือพอเท่านี้ คิดว่าไง
Mid mid.
ฮะ
Cutting their vision.
มันไม่โดนตาบอดวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าอยู่นะ
Enemy spotted. There.
เด้ง โอเค
Reloading.
สวยทำดี อยากจะมี
Spike planted.
โอเค วางบอมไป เธอทำได้เลซี่ มันปิดประตูวะเนี่ย ไม่ปิดด้วย ซ้ายหรือขวาวะ โอเค อยู่ในอยู่ใน
One enemy remaining.
แก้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  โซว่า มาปะ ฮะ โซว่าไม่อยู่เหรอ อ้าวชนะเดี๋ยวฮะอย่างงี้
Thank you. Bye.
บาย <laughs> ก็จบไปแล้วฮะสำหรับ Valorant วันนี้เป็นไงฮะสกินปืนสวยไหม ซื้อมาเดียวนั่นแหละ <laughs> ไม่มีตังค์แล้ว ยังไงก็ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าเอ้าขึ้นมาแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียว